นี่นะคะ เครื่องยนต์ คาวาม่าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูให้ชมนะคะ ว่าเครื่องหนึ่งตัว อ่า มีอะไรแถมมาบ้างนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สิบเอ็ด แรงม้าของคาวาม่ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม อ่า ดีไม่ดี คือเครื่อง มีปัญหาให้ติดต่อศูนย์กลางเขาเลยนะคะ เขามีศูนย์บริการ ให้เราติดต่อหาเขาโดยตรง อ่า คล้ายๆกับแบรนด์ดังเลยนะคะ ของคาวาม่า มีใบรับประกันให้หนึ่งปีนะคะ อ่า เครื่องยนต์หนึ่งกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ ส่วนมากลูกค้ารีบสรุปอ่านหนังสือไม่จบไม่เกินสามบรรทัดค่ะ เราเขียนว่า ห้าหมื่นแปด ราคารวมปั๊มรวมเครื่องยนต์นะคะ ชุดนี้ ห้าหมื่นแปด เราไม่ได้เขียนว่าเครื่องยนต์ดีเซลตัวละ ห้าหมื่นแปด นะคะ อ่านหนังสืออ่านให้ดีๆนะคะ เราเขียนว่าชุดนี้คำว่าชุดนี้คือรวมปั๊ม สายโหดแปดนิ้วเพลาสิบเมตรอะค่ะ อ่าหนึ่งชุดเอาเอามาวางข้างๆเลย อ่า มีชุดประแจนะคะ มีชุดประแจหนึ่งชุดนะคะ อ่า อ่า นี่นะคะ หนึ่งชุดก็จะมีถุงประแจ แล้วก็เครื่องยนต์หันด้านหลังที่ธงเปาเทลังสิ มีอะไรหรือเปล่าอยู่ในลัง เนี่ยค่ะ หันหน้ามาหันหันหน้าลังมาให้เจ๊ อ่า เนี่ยหนึ่งตัวนะคะ ในหนึ่งลังก็จะมี อ่ะ มาแกะประแจสิ หนึ่งตัวนะคะ ในหนึ่งลัง ก็จะมีแต่เครื่องยนต์กับถุงประแจมาแบบนี้นะคะ นี่เขามีมาให้แค่นี้ค่ะ หนึ่ง ตัวนะคะ แล้วก็มีชุดประแจ ให้มาแค่นี้ ส่วนใบนั้นก็คือ เป็นคู่มือใบรับประกันหนึ่งปีนะคะ อ่า ส่วนร้านค้าจะมีแถมสายพานกับแบตเตอรี่ เอาลังตั้งขึ้น อ่า นี่นะคะ อ่า ร้านก็จะมีแบตเตอรี่แถมให้แบบนี้นะคะ หนึ่งลูก อ่า แบตเตอรี่ไว้ข้างหน้านู้นเลย นี่ค่ะ แบตเตอรี่ให้หนึ่งลูก แล้วด้านหลังเครื่อง เขาก็จะมี ตัวมูเล่เนี่ย เจ๊ก็จะแถมให้ แล้วก็จะเป็นสายไฟ เราก็ต้องมาจ้ำเข้าแบตเตอรี่ให้ลูกค้านะคะ เนี่ยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล สิบเอ็ด แรงม้ารับประกันหนึ่งปีอ่ะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ราคา ห้าหมื่นแปดพัน อย่าเข้าใจกันผิดนะคะ ห้าหมื่นแปดพัน น่ะ เจ๊เขียนว่าชุดนี้ ชุดนี้รวมนะคะ ชุดนี้รวม คือปั๊มรวมเครื่องนะคะ อ่า อ่านดีๆค่ะ หนังสือภาษาไทยชัดเจนนะคะ อ่านให้เกินสามบรรทัดนะคะ หนึ่งวันนะคะ อ่า เขาเขียนว่าชุดนี้นะคะ ไม่ใช่เครื่องยนต์หนึ่งตัวราคา ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองประกอบให้ดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าเขาสั่งปั๊มหนึ่งชุดนะคะ และก็ใส่แท่นตั้งเครื่องยนต์ด้วย นี่ อ่า ดันเข้าไป ดันไปอีก เนี่ยค่ะ ปั๊มหนึ่งชุดนะคะ ก็จะมี แปดนิ้วเพลาสิบเมตรนะคะ แล้วก็มีเครื่องยนต์ แล้วพี่ก็ลูกค้าเขาก็ ซื้อแท่นตั้งเครื่องยนต์มีล้ออย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มอีก อ่ะ แล้วแบตเตอรี่เราต้องเอาไว้ตรงไหน ลองทำให้ลูกค้าดูดิ อ่ะ ลองตั้งดิ อ่ะ เราก็ต้องตั้ง แล้วก็ลองเอาสายดำแดงมา ช่างเขาก็ต้องมาลองเคสทดสอบอย่างนี้นะคะ อ่า มาทำมาประกอบให้ลูกค้าและไม่พอนะคะ ก่อนส่งทุกชุด เราจะมาประกอบลองประกอบลองใส่เนี่ยค่ะ ตอนนี้ช่างธงเขาก็เปลี่ยนมูเล่เพราะว่ามูเล่เดิมๆมันมาก็คือห้านิ้ว ถ้าใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล ลูกสูบนอนแบบข้างหลังนู่นนะคะคูโบต้ารถไถเดินตามนั่งขับ ก็คือใช้มูเล่หน้าห้าเลย ปั๊มพี่จีนเขาแนะนำให้ใช้ห้านิ้วเขาทำมาเลยเนี่ยคือมูเล่ห้านิ้วเลยนะคะ แต่คนไทยเก่งอยากใช้เครื่องยนต์ดีเซลลูกสูบตั้งตัวเล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ อ่า เจ๊ก็เลยต้องซื้อมูเล่หน้าแปดเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ ๆ นะคะ มาใส่ช่างธงเขาก็ช่างร้านที่ร้านเขาก็ต้องมาเปลี่ยน
ใช่
ชุดมูเล่เนี่ยค่ะ ให้ลูกค้า
เข้าเบา
เป็นหน้าแปดเพราะว่าจะได้ใช้กับเครื่องยนต์ ดีเซลลูกสูบตั้งแบบนี้ เพราะอะไรถึงต้องต้องเปลี่ยนเป็นหน้าแปดช่าง อ่า
รอบเครื่องตัวนี้อยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบครับ
อ่า
มูเล่หน้าปั๊มสามนิ้ว สามพันห้ารอบมันจะสูงครับ
มูเล่หน้าสามนิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ในชุดแท่นเราก็แถมให้ลูกค้าแบบนี้ และไอ้มูเล่หน้าแปดเนี่ยเราก็แถมให้ลูกค้าแบบนี้ แถมเปลี่ยนสลับให้ลูกค้านะคะ ถ้าคิดทุกเม็ดนี่ห้าหมื่นแปดเนี่ยไม่จบหรอกค่ะ ถ้าเป็นร้านเจ๊กร้านจีนนี่เขาคิดทุกบาท เจ๊ไปซื้อสายไฟเขาหกหมื่นอ่าหกหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบห้าบาทเขาลดให้เจ๊สิบห้าบาทไอ้นี่เจ๊แถมให้ลูกค้าเนี่ยเขียนบิลทั้งหมดน่ะลดให้เกินพันค่ะลดให้ลูกค้าเนี่ยราคาจนเกินพันเนี่ยกว่าจะจัดชุดปั๊มหนึ่งชุดได้นะคะเขาต้องมาเปลี่ยนอ่ามูเล่จากหน้าห้าเป็นหน้าแปดสลับให้ลูกค้า เพื่อให้รอบมันได้เข้ากันได้ ใช้แล้วมันจะเบาเครื่องไม่เปลืองน้ำมัน ไม่เปลืองกำลังเครื่องนะคะ แล้วก็จะได้ประหยัดน้ำมันกว่าจะทำเสร็จอ่านานค่ะ กว่าจะประกอบเสร็จนี่แล้วพอประกอบเสร็จปุ๊บประกอบเปลี่ยนมูเล่เสร็จเขาก็ต้องลองมาตั้งกับแท่นเครื่อง ลองเอาสายพานมาคล้องเนี่ยนะคะ เนี่ยลองเอาสายพานมาคล้องนะคะ ว่าระยะได้ไหมอ่าพอได้ระยะแล้วเขาก็จะมาลอง test ทดสอบเครื่องให้เราดูอ่าเครื่องเนี่ยเฉพาะแท่นดูสีแท่นกับสีสีไอตัวตั้งมูเล่นะคะ เห็นไหมคะ แท่นมีล้อสีเทาเข้มๆยกออกดูดิแล้วก็แท่นชุดนี้นะคะ สีดำทำไมมันคนละสี เพราะว่าอะไร เพราะว่าแท่นเนี่ยเราซื้อโรงงานแท่นมาเนี่ย มันตั้งไม่พอดี เราก็ต้องมาทำแท่นตัวเนี้ยเสริมให้ลูกค้าอีก ถามว่าแท่นที่อื่นขายสามพันสองพันของเจ๊มันสี่พันก็เพราะว่ามาบวกตัวนี้เพิ่มอ่ะเอามูเล่มาตั้งได้พอดีปั๊บไปถึงก็ประกอบแล้วก็ของสายพานใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปวิ่งเล่นเข้าตลาดหา หรือว่าให้ช่างหรือทำที่อู่ที่ไหนมาทำเสริม ไปถึงก็ประกอบร้อยน็อตโยนปั๊มลงปุ้มบั้มไปเอาปั๊มออกมาจะได้จัดชุด อ่า เนี่ยค่ะ ทั้งเครื่องยนต์ทั้งแท่นทั้งมูเล่ทั้งแบตเตอรี่ทั้งสายพาน ทั้งชุดปั๊มรวมกันนะคะ ชุดละคำว่าชุดละเนี่ยมันมีอะไรบ้างถามได้ ไม่ใช่ไปสรุปเองว่าราคาเฉพาะเครื่องยนต์นะคะ ถามมาตอบกลับทุกคน ถามดีตอบดี ถามกวนตีนก็ตอบกวนตีนนะคะ อ่า สงสัยชินกับร้านอื่นที่เขาไม่กล้าตอบนะคะ ร้านนี้ตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจัดชุดปั๊มให้ลูกค้าดู เอาเผามาอ่ะต่อไปนะคะ ลูกค้าสั่งชุดปั๊มแล้วก็มีสายด้วย ยี่สิบ เมตรนะคะ นี่ทากาล่ามาเต็ม หนึ่งร้อย เมตรอย่างนี้นะคะ พอลูกค้าสั่งเราก็ต้องมาแบ่งแบ่งตัดอย่างนี้อ่ะตัดให้ลูกค้าเขาสั่งแค่ ยี่สิบ เมตรนะคะ ตามเซ็ตราคาปั๊มหนึ่งชุดอ่ะนี่นะคะจัดเลยเนาะพอลูกค้าสั่งเป็นชุดเราก็ต้องมาตัดให้ลูกค้านะคะ
<laughs>
อ่า ดึงไปสายทากาล่าร้อยเมตรนะคะ หนึ่งชุดลูกค้าสั่งชุดสายส่งน้ำยี่สิบเมตรนะคะ อ่า นี่ค่ะ เราก็ต้องมาใช้พนักงานตัดกันแบบนี้นะคะ อ่า ลองดูดิ อ่า ทากาล่าพลิกพลิกไหมดูดิ อ่า ทากาล่านะคะ นี่นะคะ ทากาล่า แรงดันตัวใหม่นะคะ สิบสองบาร์ค่ะ สิบสองบาร์ค่ะเนี่ยค่ะ โอเคนะคะ อ่า ตัดเลย นี่ วัดกันทีละห้าเมตรนะคะ นี่มาตรฐานห้าเมตร แล้วก็ขีด แล้วก็ดึงไป อ่า พื้นที่เราไม่พอนะคะ เราต้องดึงทีละห้า ใช้คนหนึ่งคนนี่นะคะ นู่นคนที่สองวัดสายนะคะ คนที่สามประกอบปั๊มค่ะ ส่วนคนที่สี่พูดไปบ่นไปค่ะ ถ่ายวิดีโอนะคะ ทั้งหมดใช้แรงงานจัดชุดปั๊มหนึ่งชุดสี่คนค่ะ ไม่ต้องนับเจก็ได้วันนี้ นี่นะคะสิบห้าเมตรนี่เลย แล้วก็ดึงไป อ่า แล้วก็ขีด อันนี้ยี่สิบเขียนไว้ด้วย เขียนไว้ด้วย อ่า เขียนยี่สิบเมตรนะคะ แล้วก็พร้อมตัด ลูกค้าสามารถเช็คห้าเช็คสิบเช็คสิบห้าแล้วก็เช็คยี่สิบได้นะคะ ว่าร้านเราโกงไหม ร้านเจ๊โหดพร้อมไฟนะคะ อ่า ครบไม่ครบบอกกันได้ แต่เราวัดให้ลูกค้า ตรงเป๊ะค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะยี่สิบเมตรนี่ ยี่สิบเมตรนะคะ นี่ รุ่นไหนรุ่นใหม่ รุ่นใหม่นะคะ เขาจะเขียนไว้ให้เลยทากาล่า อ่า พี วี ซี นะคะ ไซส์หกนิ้ว อ่า ตัวบาร์สิบสองบาร์นะคะ อ่า สังเกตตัวหนังสือนะคะ เอา เอาหงายขึ้นสักนิดนิดนึงเนี่ย อ่า สังเกตทากาล่านะคะ ของดีของแท้และของใหม่นะคะ ตัวหนังสือหนาคมชัด เจ๊โหดตัดให้ของใหม่ตลอดค่ะ เพราะว่าสั่งมาเดือนนึงแป๊บๆก็หมดแล้วค่ะ อ่า สีตัวหนังสือไม่เก่าไม่ซิดนะคะ น่าใช้งานที่สุดแล้วค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าสั่งหกนิ้ว เพลาหกเมตรนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล สิบเอ็ด แรงม้า เราก็กำลังประกอบใส่แท่นให้นะคะ อ่า ถ้าประกอบเสร็จเราก็จะมาลองสตาร์ทปรับจูนเครื่องให้ แล้วก็บอกวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ลูกค้าว่าสตาร์ทแบบไหนนะคะ กว่าจะได้หนึ่งชุดค่ะ ตั้งแต่บ่ายตอนนี้เท่าไหร่ บ่ายจะบ่ายสามแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ชุดหนึ่งนะคะ แต่มั่นใจได้เพราะว่าร้านเราเป็นขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะคะ เราจัดส่งเองนะคะ ขนส่งก็จะมารับประมาณช่วง อ่าสี่โมงห้าโมงเย็นประมาณนั้นนะคะ ก่อนจะเข้ามารับพนักงานเขาก็โทรมาแจ้งนะคะ เราก็จะได้จัดทันนะคะ ตอนนี้บ่ายสามจัดทันอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะ test ทดสอบให้ดูนะคะ อ่า นี่นะคะ น้ำมันดีเซลเติมแล้วนะคะ รอแบตเตอรี่ไหนแบตเตอรี่อยู่ไหน ยกไปให้ชมหน่อย อ่านั่นอยู่ใกล้ๆ นี่นะคะ ประกอบเครื่องแล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะมาประกอบแบตเตอรี่เข้ากับเครื่องยนต์ให้ลูกค้านะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับช่างร้านเรานะคะ กว่าจะทำกว่าจะประกอบให้ครบจบนะคะ ถึงจะส่งไปให้ลูกค้า เพราะว่าไปถึงปุ๊บลูกค้าก็ประกอบเครื่องประกอบประกอบมูเล่สายพานเนี่ย ประกอบใช้เวลาประกอบไม่นานนะคะ แต่เวลาทำเนี่ยต่อพ่วงเนี่ยมันจะนานทำตั้งแต่บ่ายโมงวันนี้จะบ่ายสามแล้วนะคะ ลูกค้ามานั่งรอ จนเหนื่อยค่ะ บางคนก็โอนเงินมาเลย ประกอบไว้นะเจ๊เดี๋ยวผมมารับ ไม่เสียเวลาค่ะ อ่า จะลองสตาร์ทให้ดูแล้วนะคะ ต่อพ่วงสายไฟให้แล้ว อ่าคีบแบตเลย อ่า สายดำคีบดำนะคะ สายแดงคีบแดง นี่ ขั้นตอนนะคะ อ่า เดินมาเลย แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมัน นี่ก๊อกน้ำมัน สีขาวนะคะ แล้วก็คันเร่งปรับลงมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล็อกไว้นะคะ แล้วก็ด้านบนกดวาล์วลดแรงอัดนะคะ นี่ แล้วก็เริ่มสตาร์ทเลย ดูมือซ้ายนะคะ อ่า สามวิค่อยปล่อย อ่า เครื่องเจ๊สตาร์ทติดง่ายค่ะ ยังเร่งเยอะ พอดับเครื่องก็ดันคันเร่งขึ้นนะคะ อ่า นั่นละค่ะ หนึ่งชุดนี่นะคะเขาเรียกหนึ่งชุดนะคะ มีเครื่องยนต์ อ่า ลองไปยกหัวปั๊มให้เจ๊ดิ มีเครื่องยนต์ มีแท่น มีแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็หกนิ้วสองทางนะคะ อ่า เพลาหกเมตร สายส่งน้ำอีกยี่สิบนะคะ ชุดมูเล่เข็มขัด เราก็จัดให้ครบนะคะ นี่คือหนึ่งชุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยบ่ายสามอ่า เอาลังมาแพ็คให้ลูกค้าได้เลยจ้า
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนี้ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งชุดนะคะ มีปั๊ม หกนิ้วน้ำเข้าสองทาง เพลาหกเมตร สายส่งน้ำยี่สิบนะคะ ยี่สิบเมตร เครื่องยนต์หมุนหน่อย หมุนเครื่องยนต์หน่อย ถอดแบตยัง อ่า ถอยหลังไปจอดใกล้ๆกัน เครื่องยนต์คาวาม่า สิบเอ็ด แรงม้านะคะ พร้อมแท่น พร้อมมูเล่ สายพานประกอบครบชุด เราเทสทดสอบให้แล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ เครื่องยนต์แท่น แล้วก็ปั๊ม แบตเตอรี่ครบชุดแบบนี้นะคะ หนึ่งชุดนะคะ เครื่องยนต์คาวาม่า สิบเอ็ด แรงม้า หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แถมแบตเตอรี่ พร้อมแท่น ปั๊ม สายโหดน้ำเข้าสองทาง หก นิ้ว เพลายาว หก เมตร สายส่งน้ำ ยี่สิบ เมตรนะคะ ครบชุด สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รวมส่งนะคะ ราคาอยู่ด้านบนค่ะ ราคาลอยอยู่ด้านบนทั้งชุดนะคะ ไม่ได้บอกว่าเครื่องยนต์อย่างเดียวนะคะ อ่านให้ครบ อ่านให้จบนะคะ ชุดนี้ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ส่งสวน อ่าพี่เขาทำสวนดอกไม้นะคะ สวน โอเจนะคะ นนทบุรีค่ะ
นี่นะคะ ครบชุดแบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ สิบสี่ แรง พร้อมแท่น พร้อมอุปกรณ์พ่วง และปั๊มสายโหด โหมดน้ำเข้า สอง ทางรุ่นใหม่ใบพัดเหล็กหล่อนะคะ หก นิ้วเพลา หก เมตร รวมชุดอุปกรณ์ครบตามรูปนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท โอนก่อนส่งเท่านั้นค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ ไลน์ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ